2-3 วันที่แล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่ายายนี่คือแมวอะว่าจะตั้งชื่ออะไรดีเนี่ย
เอ๊ะเจ้านายมองหน้าทำไมเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าคะอยากจะให้ฉันทำอะไรอ่ะเอ๊ะจะตั้งชื่อให้งั้นเหรอ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะตั้งชื่อให้เธอว่าไซซีแล้วกันนะแต่ว่าตอนที่เธอเป็นแมวอ่ะเธอต้องชื่อว่าบลูอายเพราะว่าแมวมันมีตาสีฟ้าน่ะสวยมากๆเลยนะ
เอ๊ะไม่รู้ว่าพีทเนี่ยตั้งชื่อให้กับเจ้าแมวตัวนั้นหรือยังนะพีทตั้งชื่อเขาหรือยังล่ะเขาชื่อว่าอะไรเนี่ยชื่อเหรอเมื่อกี้พีทเพิ่งตั้งชื่อให้หนูว่าไซซีน่ะน่ารักมากๆโอ้ชื่อโอเคเลยนะแล้วชอบไหมล่ะชอบอะนะหนูเป็นแมวหนูไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรนะสิเอาเป็นว่าถ้ายังไม่มีที่ไปก็อยู่ที่นี่ก็ได้นะพี่ไม่ว่าหรอกพีทนายก็ต้องดูแลด้วยพีทอยู่บ้านไหมพี
มีคนมา
ทรีบไปซ่อนเร็วๆกลายเป็นแมวเดี๋ยวนี้แหละเฮ้ยฉันเห็นผู้หญิงอยู่ในบ้านใครกันนะทนไม่ไหวแล้วทำไมพีทถึงเป็นคนแบบนี้เมื่อกี้ฉันเห็นผู้หญิงแล้วไปไหนแล้วตอนนี้ฮะพีทเธอเอาไปซ่อนที่ไหนบอกฉันมาเอ๊ะหายไปไหนแล้ววะ
อะไรกันน่ะมีแค่แมวนะที่นี่น่ะ
นี่ฉันตาฝาดเหรอเนี่ยตกใจหมดนึกว่าพีทนอกใจฉัน
ฉันไม่เคยบอกว่าคบกับเธอนั่นเนี่ย
เธอนี่มันก็ตาฝาดไปเรื่อยเลยนะไปไปกลับบ้านเถอะมีอะไรก็ไปคุยกันข้างนอกขอร้องล่ะสรุปสองคนนี้คบกันไหมเนี่ย
ไปคุยกันข้างนอกเถอะวันนี้ที่มาเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าหรอ
อ๋อคือว่าไอพีทน่ะไม่ขอฉันแต่งงานสักทีน่ะสรุปเธอเนี่ยชอบฉันไหมฮะเอายังไงก็ว่ามาสิ
อ๋อ แต่ว่าเรายังไม่คบกันซะหน่อยแล้วก็นะ
หมายความว่ายังไงนะพีทน่ะไม่สนใจฉันเลยเจ้าน้องชายฉันนะทำไมต้องไปวุ่นวายกับยายนั่นด้วยน่ะไม่ชอบเลยชอบเจ้าแมวนี้มากกว่าอีกที่เธอเป็นคนน่ารักมากๆเลยนะบูอาย
นี่ครับผมกลับมาแล้ว
อ้าวมาแล้วเหรอ
บูอายน่ารักจัง
นี่ถ้าไม่ชอบเขาก็ไม่ต้องไปให้ความหวังเขานะรีบบอกเขาสักทีสิ
รีบ ก็ผมเป็นคนพูดไม่เก่งอ่ะจะให้ทำยังไงล่ะอัญญาเองก็เริ่มคิดไปไกลแล้วเนี่ยเอาเจ้าบูอายไปเลี้ยงด้วยดีกว่ากลับบ้านกันบูอายไปอยู่กับฉันนะ
แล้วพีทเองก็ไปอยู่ที่บ้านตัวเอง
เมื่อไหร่เธอจะกลายเป็นคนอีกเนี่ยฉันอยากให้เธอกลายเป็นคนจังเลยเพราะว่าเธอน่ารักมากๆตอนที่เธอกลายเป็นแมวเธอคงพูดไม่ได้สินะที่ฉันตั้งชื่อว่าบลูอายก็เพราะว่าตาของเธอน่ะมันสวยมากๆไงล่ะ
พีทฉันมาหาอีกแล้ว
ใครมาอีกแล้วอ่ะ
ดูเหมือนว่าอัญญาก็มาหาเขาบ่อยขึ้นเรื่อยๆต้องรู้ให้ได้ว่าพีทจะแต่งงานกับฉันไหมอะไรกันพีททำไมพาแมวมาอยู่ที่ห้องนอนเนี่ยไปเที่ยวกันเถอะนะวันนี้ฉันขอร้องแหละพีทอะเอาแต่อยู่กับแมวไม่ชอบเลยอะ
เฮ้ยฉันขี้เกียจไปอ่ะ
โอเคโอเคไปก็ได้ฉันปฏิเสธคนไม่เป็นแต่ว่าต้องพาแมวไปด้วยนะทำไมแมวมันโกรธฉันแบบนี้เนี่ย
ก็เธอไปเหยียบมันน่ะ
โอ้ยไม่เคยชอบแมวเลยโอเคถ้าอยากจะได้เขาเป็นแฟนก็ต้องชอบแมวเหมือนเขาสินะทนไว้อดทนไว้ไม่ชอบแมวเลยแล้ววันนั้นพีทเองก็ได้พาอัญญาออกไปเที่ยวเพราะว่าอัญญาเองก็ขอร้องให้เขาพาไปซึ่งพีทเองก็ปฏิเสธคนไม่เป็นพีทจอดทำไมเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
แป๊บนึงนะเหมือนว่ารถจะยางรั่วนะโอ้เดี๋ยวฉันไปหาเครื่องซ่อมก่อนนะงั้นฝากแมวหน่อยนะ
นะ นะ โอ้ยอะไรกันเนี่ยงั้นก็รีบไปเถอะนะเดี๋ยวฉันจะดูแลเองไม่ต้องเป็นห่วงฉันดูแลได้นะ
ฉันอาจจะไปหาเครื่องซ่อมอยู่แถวนี้นะเธออยู่ตรงนี้แหละอยู่กับแมวแล้วก็รถด้วย
โอ้ยโอเครีบไปได้เลยนะเสร็จฉันละ
แหละ
นี่แน่ว้ายเฮ้ยเจ้าแมวไม่เห็นสวยเลยหน้าตาก็น่ารังเกียจเดี๋ยวฉันนะจะเอาแกไปทิ้งไว้ที่ไหนดีแล้วฉันก็จะโกหกพีทว่าแกน่ะหายไปนี่เลยจะเอาไปปล่อยทิ้งที่ไหนดีนะดูเหมือนว่าอัญญานั้นจะจับแมวนั้นไปทิ้งเอ๊ะตรงนี้ละกันไม่ค่อยมีคนเป็นแค่แมวจรจัดนะอยู่ที่ไหนก็ได้
มัน นี่
ตรงนี้แหละเหมาะสมดีแล้วเดี๋ยวก็มีคนมาเลี้ยงแกน่ะน่าไปดีกว่า แล้วอัญญาเองก็ทิ้งเจ้าแมวไว้ตรงนี้แล้วก็เดินหนีหายไปนั่นไงพีทมาพอดีเลยทำยังไงดีต้องแกล้งบอกว่าเสียใจพีทจะได้เชื่ออ๋อกำลังซ่อมรถอยู่สินะพีทซ่อมรถเสร็จหรือยังจ๊ะ
อุ๊ย ซ่อมเสร็จแล้วแต่ว่าแมวหายไปไหนอะ
ฮะแมวหายเหรอฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเอง
โอ๊ยไม่รู้อะ
ฉันไปเข้าห้องน้ำมาน่ะ
เฮ้ย ทำไม
ฮะ
เธอถึงไม่เฝ้าแมวล่ะทำไมเธอถึงเป็นคนแบบนี้ไม่รู้จักรับผิดชอบแล้วก็ไม่ดูแลเลยไม่รู้ล่ะฉันจะไปตามหาแมวเธอกลับเองเลยนะ
ไม่ เอ้า โอ้ยพีทและดูเหมือนว่าพีทจะโกรธมากๆโอ้ยจะกะอีกแค่แมวตัวเดียวพีทเองก็ได้ตามหาแมวจนกระทั่งพอถึงตอนเย็นเขาก็ยังไม่เจอน้องแมวเลย
โอ้ อุ๊ย
ทำไมต้นไม้เป็นแบบนี้ล่ะปกติมันต้องมีผลแล้วนะเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยเอ้านั่นน้องชายฉันนี่แล้วทำไมกลับมาเร็วจังเลยล่ะพีท
อุ้ย
อุ๊ยน้ำตาไหลด้วยเป็นอะไรเนี่ยไอ้ผู้ชายร้องไห้ <laughs> ตลกจัง
ไม่ขำนะพี่อัญญาน่ะปล่อยแมวผมไปไหนก็ไม่รู้อ่ะแล้วเธอบอกไปเข้าห้องน้ำแล้วบลูอายก็หายไปน่ะ
ฮะน้ำ โอ้ยนิสัยไม่ดีเลยทำไมไม่ดูบลูอายเนี่ยทำยังไงล่ะ
ไม่รู้ว่าคืนนี้เจ้าแมวนั่นจะไปนอนที่ไหนเสียใจจังเลยนะวันนี้ก็ตามหาทั้งวันก็ยังไม่เจอน่ะฝนก็ใกล้จะตกซะด้วย
วะ ดูเหมือนว่าบลูอายที่ถูกทิ้งนั้นก็ได้โอกาสกลับกลายเป็นแมวกลายเป็นคนครึ่งแมวอีกแล้วอยากกลับบ้านจังเลยอยากจะไปหาเจ้านายนะทำไมเขาต้องใจร้ายทิ้งฉันด้วยเอ๊ะถ้าคนเห็นสภาพนี้แล้วล่ะก็ทุกคนต้องตกใจแน่ๆโกหกว่าใส่มัสคอตแล้วกันแล้วก็ไปทำงานพิเศษดีกว่าเพื่อจะได้กลายเป็นคนเต็มตัว
เอ๊ะ โอ้ยมีคนใส่แมสคอตด้วยน่ารักจังเลยนี่เธอคือว่าฝากเฝ้าร้านได้ไหมฉันจะไปเข้าห้องน้ำน่ะแป๊บเดียวนะ
เอ๊ะอะไรกันโอเคเลยได้ทำความดีด้วยพอฉันทำความดีแล้วล่ะก็ฉันก็จะกลายเป็นคนเต็มตัวไงล่ะเอ๊ะทำยังไงจะให้คนมาซื้อเยอะๆนะและเมื่อเวลาผ่านไป
โอ้ยปวดฉี่ชะมัดกว่าจะฉี่เสร็จเอ๊ะดูเหมือนว่าคนเต็มร้านเราเลยอะเกิดอะไรขึ้น
ขอหนึ่งดอกนะคะ
ขอด้วยผมด้วยครับโอ้โห คนมุงร้านฉันเต็มเลย
อุ้ยดูเหมือนเขาอยากจะได้ดอกไม้นะเนี่ยด้วยสิอยากได้
ผมด้วยผมด้วย อุ้ยช่อสุดท้ายพอดีดีใจจังเลยโอ้ไม่ทันไรของก็ขายหมดเลยอะตอนนี้ของหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีมาใหม่นะขอบคุณมากๆโหเธอนี่ใส่ชุดมัสคอตแล้วก็ขายของหมดเลยขอบคุณมากๆเลยนะฉันจะกลับบ้านแล้ว
โอ้ยอยากซื้อ ฮะโหอดเลย โอ้เพราะว่าฉันขายของให้เขางั้นเหรอแต่ว่าฉันอยากจะกลับบ้านบ้างอะโอ้จะกลายเป็นคนแล้วโอ้เพราะว่าฉันช่วยเหลือคนสินะก็เลยกลายเป็นคนแล้ว
โอ้ ดีใจจังเลยแต่ว่า
คืนนี้ต้องไปหาที่นอนสักที่แหละคิดถึงเจ้านายจังเลยนะแล้วค่ำคืนนี้ฝนก็ตกแรงมากๆโอ้ยหนาวจังเลยเมื่อไหร่จะมีคนมารับเนี่ยแต่ว่าเราอาจจะรอเจ้านายที่เดิมก็ได้นะเผื่อเขามาเจอเราที่นี่โอ้ยสงสารตัวเองจัง
ออก
คอ
ไอ้ไซซีเฮ้ยฝนตกแล้วเจ้าแมวนั่นจะอยู่ยังไงเนี่ยไม่ได้ละไม่ได้ละต้องรีบไปหาฝนก็ตกแรงซะด้วยสิจะไปอยู่ที่ไหนล่ะนั่นนะเฮ้ยต้องรีบออกไปหาเขาแล้ว
ดูเหมือนว่าพีทจะเป็นห่วงมากๆเขาเลยตัดสินใจขับรถฝ่าสายฝนออกไปตามหา
โอ้ยรถก็มาเสียอะไรตอนนี้เนี่ยอุ้ยได้แล้วเอาก่อนนะเจ้าแมวน้อยฉันกำลังจะไปหาเธอแล้ว
และในที่สุดพีทเองก็สังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เอ๊ะหน้าตาคุ้นๆจังเจ้าแมวน้อยเอ้าทำไมยังไม่หันน่ะเฮ้ยไซซี่นั่นเธอจริงๆด้วย
เจ้านายเหรอ
เฮ้ยเธอนั่งรอฉันที่เดิมสินะโอ้ยฉันมารับแล้วกลับบ้านเรากันเถอะ
แล้วไซซีเองก็ได้ร้องไห้ออกมานึกว่าจะทิ้งไว้แล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องกลับบ้านกัน
แล้วพีทเองก็ได้พาเจ้าแมวน้อยนี้กลับบ้านอย่างปลอดภัย
โอ้สงสัยคงเหนื่อยมากๆเลยสินะนอนน้ำลายยืดเลย โอ้ตอนเธอเป็นคนน่ารักมากๆเลยตื่นแล้วเหรอเนี่ย
เจ้านาย ถึงบ้านเราแล้วเหรอคะเราอยู่ตรงไหนอะเนี่ย
เธอเรียกฉันว่าพีทก็ได้นะเข้าใจไหมกลับไปนอนที่ห้องฉันโอเคนะ
ไป โอ้น้องๆยังอยู่ที่เดิมของเพื่อนฉันคิดถึงจังเลยเพื่อนๆหมาจรจัดก็อยู่ที่นี่คบกันหมดเลยอะพี่พีท
โอ้ เธอก็พักผ่อนได้แล้ว
โอ้ แต่ว่าง่วงมากๆเลยนะ
โอ้โหกว่าจะหลับได้นะเจ้าแมวน้อย
แล้วทั้งสองคนก็เผลอหลับไป
ง่วงนอนชะมัดเลยขอนอนสักพักแล้วกันนะ
พอรุ่งเช้ามาถึงอัญญาเองก็ได้มาหาพีทแต่เช้าพีทไปเล่นกันเถอะพีทอยู่บ้านไหมเนี่ยพีท อะไรกันเนี่ย
เอ๊ะอะไรอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะ
ฮะ
นี่พีทนายนอกใจฉันเหรอมันอะไรกันนะพีททำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ยนายมีผู้หญิงอื่นงั้นเหรอผู้หญิงอื่นคือใครเหรอฉันทนไม่ได้แล้วพี่คะฉันไม่ยอมนะ แล้วจะให้ทำยังไงล่ะทีนี้เนี่ยก็พีทน่ะเขามีผู้หญิงอื่นนะสิก็อย่างที่เธอเห็นนั่นแหละเธอจะเอายังไงล่ะอัญญา
คือจริงๆแล้วเธอเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันน่ะ
ไม่เชื่อหรอก
เอ้าแล้วจะให้ทำยังไงล่ะ
เธอนอกใจฉันน่ะพีทฮะนอกใจคืออะไรอ่ะไม่ต้องมาพูดเลยงั้นพี่ว่านะจบปัญหาด้วยพีทเนี่ยแต่งงานกับไซซีเลยโอเคไหมฮะแล้วฉันล่ะนี่หมายความว่ายังไงกันเนี่ยสุดท้ายแล้วพี่สาวของพีทก็เลยตัดสินใจช่วยไม่ได้นะก็พีทไม่ได้ชอบยายนั่นสักหน่อยและถ้าเธอรักเจ้านายเธอล่ะนะเธอต้องกลายเป็นคนได้แล้วฮะอะไรกันเนี่ยฉันกลายเป็นคนแล้วเอาเป็นว่านะฉันอยากจะให้เธอเนี่ยแต่งงานกับพีทเลยเพราะว่าน้องชายของฉันนะไม่ชอบปฏิเสธคนยายนั่นจะได้ไม่มาก่อกวนพีทสักทีสุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจให้ไซซีนั้นแต่งงานกับพีทก็คือว่าให้แต่งงานเพื่อกันไม่ให้คนนั้นมายุ่งกับเจ้านายใช่ไหมน่ะ และแล้วการแต่งงานหลอกๆที่ริมชายหาดก็เกิดขึ้นพี่สาวของพีทเองก็เลยตัดสินใจแต่งไปเถอะนะที่พี่ทำมาทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อตัวนายนะไซซีเองก็เป็นแมวที่น่ารักมาก
ครับพี่เดี๋ยวผมทำตามพี่ก็ได้นะผมไม่ปฏิเสธหรอกใจจริงแล้วผมก็ไม่อยากจะให้อัญญามากวนเท่าไหร่แต่ผมก็ปฏิเสธไม่เป็นนะขอบคุณพี่มากเลยนะครับผมจะแต่งงานกับไซซี
ๆและในที่สุดพวกเขาก็ตกลงกันจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาสักทีน้องชายฉันเจ้าสาวมาแล้ว
โอ้
ดูเหมือนว่าเจ้าแมวเหมียวตัวน้อย ก็กลายเป็นคนที่มีร่างที่สมบูรณ์แบบที่สุด วันนี้เธอได้รับโอกาสให้กลายเป็นเจ้าสาวแมว เพื่อที่จะแต่งกับพีทเจ้านายที่เขาหลงรักนั่นเอง
โอ้สวยมากๆเลยอะ
เอาล่ะเอาล่ะ จะรับรักไหม เจ้าบ่าวจ๊ะสวมแหวนเจ้าสาวได้เลยนะ ถึงเวลาฤกษ์งามยามดีแล้ว
โอ้ฉันจะแต่งงานกับเจ้านายเหรอเนี่ย
เออแต่งงานกับฉันนะ
แล้วพีทเองก็ได้คุกเข่าขอแต่งงาน
อยากได้แหวนน่ะน่ารักจังเลย
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการแต่งงานหลอกๆกันนะ
แต่ก็คงมีฉันคนเดียวสินะที่คิดจริงจังน่ะ
อุ๊ย อะไรกันเนี่ยคิดว่าฉันจะยอมงั้นเหรอ คิดว่าฉันไม่รู้หรือไงว่าแต่งงานหลอกๆกันน่ะ คอยดูเถอะ ฉันจะหาจังหวะแย่งพีทคืนมาให้ได้ เจอกัน EP หน้าแล้วกัน
บาย
ลาก่อน
Candy Pinky.